โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนลงเอ่อ Resource Pack นะครับหรือ Shader นั่นแหละอืม จาก part ที่แล้วที่ผมแจกตัวเกมไปแล้วนะครับ ก็ สามารถกดดูได้ที่คลิปด้านล่าง ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับอ่ะมาถึงหน้านี้แล้วเราก็ต้องกด ลงมาคำว่าดาวน์โหลดนะฮะกดดาวน์โหลดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้ อ่ะแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับแล้วกดคำว่า ฟรีนะครับ ตัวสีเทาๆข้างล่างนะ แล้วก็รอสักครู่ฮะเอาค้างเหรอ ฮัลโหล ค้างฮะ โอเคได้ละ แล้วเราก็กดตัวนี้นะครับนี่ไอตัว ไม่ใช่นี่มันโฆษณาแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเคฮะ กดออกให้ตัวนี้มันขึ้นให้ตัวเนี้ยมันขึ้นติ๊กถูกนะครับกดเข้าไปในนั้นเนี่ยแล้วก็รอ รอกดตัวนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอเดี๋ยวเราก็จะไปลงกัน อ่าเดี๋ยวรอสักครู่ TikTok แจ้งเตือน โอเค แล้วก็ไปโหลดตัวนี้มานะครับแล้วแต่ใครใช้ อี เอ็กซ์ ไฟล์ก็ใช้ อี เอ็กซ์ ไฟล์ก็ได้นะแต่ว่าผมใช้ตัวนี้ตัวจัดเก็บไฟล์ ใน Google Play น่าจะมีนะเดี๋ยวดูแป๊บนึง ดูแป๊บ ตัวจัดเก็บไฟล์ อืม นี่ไงที่ผมใช้นะครับตอนนี้อัปเดตทีหนึ่ง อัปเดตไม่ได้นะครับช่างมัน นั่นแหละก็โหลดตัวนี้ได้เหมือนกันนะก็ใช้ได้นะเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็แตกไฟล์นะครับผมว่าอันนี้มันใช้ง่ายนะ เข้าไปคำว่าดาวน์โหลดฮะ เมื่อกี้เราโหลดอะไรมาวะ อันนี้ไม่ใช่ลบทิ้งนะครับ นี่ก็ไม่ใช่ แตกไฟล์เหรอต้องแตกไฟล์ด้วยเหรอ เอาแตกไฟล์กัน กดคำว่าแตกไฟล์นะครับแตกไฟล์ไปยัง แล้วก็เข้ามาคำว่าเกมแล้วก็ โมแจง ดอท คอม อะไรสักอย่าง แล้วก็อันที่สามนะครับที่มีเขียนว่า Resource Pack เราก็กดวางเลย แค่นี้ นะครับแล้วก็กดเข้าเกมดู มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ต้องได้แหละนะครับ Texture Pack แสงเงาตอนนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ก็ไปกดติดตั้งกันได้เลยนะ ไม่ใช่กดติดตั้งดิ กดดาวน์โหลดแล้วก็แตกไฟล์แล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครงงในคลิปนี้ก็ ก็รีกลับไปดูใหม่แล้วกันเนาะ ไม่น่าจะงงหรอกมั้ง โอเคฮะกดเข้าไปตั้งค่า วิธีการใส่นะครับ ลงมาข้างล่าง ตอนนี้ ตอนนี้ผมอันเดิมถอดออกฮะ ลบทิ้งเลย เอากดผิด ตัวนี้มันแหลกนะครับ ผมลองใช้ไปแล้ว โอเค แล้วก็เลือกตัวที่เราโหลดมาใหม่ก็คือตัวนี้ กดเข้าไป ก็กดกลับ แล้วก็รอสักครู่นะฮะ อ่า แล้วก็ไปสร้างแมปใหม่เลย สร้างแมปนะครับ อ่ะ เกียร์ทีฟแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันจะ อลังการตะการตาขนาดไหนกันเชียว โอเคฮะ เข้ามาแล้ว โอ้ my god เกิดในป่า jungle ด้วย สีมันสดมากและสวยอยู่นะ ดูดิ แต่ที่ผมลงของเป็น Faithful ด้วยนะครับ มันเลยเป็นแบบนี้นะ เนี่ย เป็นแบบเนี้ย ผมลง Faithful ด้วยนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ มันดูสว่างสว่างมากเลยนะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันสวยนะผมว่าระดับเนี้ย รับแสงกำลังโอเคเลย ลงไปในเมืองดิ โอ้โห ขนาดในเมืองยังไม่รู้สึกมืดเลยอะ แป๊บหนึ่งนะ หาเมืองก่อน นี่ไงเจอละ ไปเราเข้าไปดูข้างในว่ามันจะสว่างหรือเปล่า ว้าว โห ทำมาดีใช้ได้เลย ใช้ได้ ทำมาดีใช้ได้เลยนะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงน้ำก่อน ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันทำน้ำมาหรือเปล่านะ แต่ว่า โดยรวมแล้วผมว่าสวยอยู่นะเนี่ย อาจจะสว่างไปนิดนึง สีมันสดอะแค่นั้นเนี่ย ดูดีคุณ สีมันสดมาก ใบไม้ขยับด้วย โอ้ my god แต่ว่าไม่เห็นน้ำอะน้ำอยู่ไหนอะ โอ้ป่าจังเกิล นี่ไงเราเจอน้ำละเดี๋ยวเรามาดูตรงน้ำก่อน ตัวนี้น่าจะไม่ได้อัปเดตเรื่องน้ำเข้ามานะครับ น้ำอาจจะไม่ได้สวยอะไร แต่ก็ถือว่า แต่ว่าแสงหรืออะไรนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวย สวยเลยแหละ ดูดิ ตัวที่เป็นวงกลมด้วย แต่ไม่มีก้อนเมฆ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ด้วยนะครับ เผื่อเอาตัวอื่นมาแจกด้วย นะครับ ก็เราติดตามไปก่อน เดี๋ยวหาอันที่ดีๆมาแจกแล้วกันเนาะ โอเคครับผม บ๊ายบาย